ยอดติดเชื้อโควิด-19 เพิ่มขึ้นทะลุหลักหมื่น ทำให้จำนวนผู้ป่วยรอเตียงก็ยิ่งสูงมากขึ้น กระทรวงสาธารณสุขจึงออกแนวทางแยกกักตัวรักษานอกสถานพยาบาลขึ้น นั่นคือ Community Isolation หรือการดูแลผู้ที่ติดเชื้อโควิด-19 โดยชุมชน วิธีการจะเป็นยังไง workpointTODAY สรุปมาให้ในคลิปนี้ครับ ผู้ที่สามารถเข้ารับบริการ Community Isolation จะเป็นผู้ติดเชื้อโควิด-19 ที่มีอาการไม่รุนแรง หรือกลุ่มสีเขียวที่อยู่ระหว่างการรอเตียง เป็นผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 60 ปี สุขภาพแข็งแรง ไม่มีภาวะอ้วน ค่า BMI หรือดัชนีมวลกาย เข้าเกณฑ์ตามที่กำหนด หรือน้ำหนักน้อยกว่า 90 กิโลกรัม และไม่ป่วยเป็นโรคกลุ่มเสี่ยง คือปอดอุดตันเรื้อรัง ไตเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง และเบาหวาน โดยใช้สถานที่ในชุมชน ได้แก่วัด หรือโรงเรียน เป็นสถานที่พักสำหรับผู้ป่วย ผู้ป่วยที่อาศัยอยู่ในชุมชนที่มีการตั้ง Community Isolation สามารถติดต่อเพื่อเข้าร่วมได้ โดยประสานกับแกนนำชุมชน อาสาสมัครสาธารณสุข หรืออสส หรือผู้ประสานงานหน่วยรับเรื่องร้องเรียนได้เลย แต่กรณีที่ชุมชนที่อาศัยอยู่ไม่มีการตั้ง Community Isolation ให้โทรศัพท์สอบถามได้ที่หมายเลข 1330 สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.เพื่อขอข้อมูล หรืออีกช่องทางคือสแกน QR Code นี้ แอดไลน์ทีมคอมโควิดได้เลย โดยจะมีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องสถานที่ Community Isolation 3 หน่วยงานหลักๆ คือ สปสช. สสส. และกทม. Community Isolation ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล ปัจจุบันมี 30 แห่ง แบ่งออกเป็นเครือข่าย ดังนี้ครับ เครือข่ายชุมชนเพื่อการพัฒนา ชุมชนใหม่ไซทอง ชุมชนเพชรคลองจันทร์ ชุมชนทองกิติ ชุมชนหลวงวิจิตร ชุมชนโรงหวาย เครือข่ายคนไร้บ้าน บ้านพูนสุข ปทุมธานี บ้านเติมฝัน เชียงใหม่ เครือข่ายรถไฟสายตะวันตก ชุมชนพุทธมณฑลสาย 2 ชุมชนฟ้าใหม่ร่วมใจ ชุมชนพัฒนาหลัก 6 เครือข่ายชุมชนใต้สะพาน ชุมชนพูนทรัพย์ ชุมชนอ่อนนุช 14 ไร่ เครือข่ายชุมชนก้าวหน้า ชุมชนภูมิใจ ชุมชนโรงช้าง ชุมชนแบนตาโพ เครือข่ายชุมชนร่วมพัฒนาชุมชน ชุมชนกระทุ่มเดี่ยว ชุมชนริมทางด่วนบางนา ชุมชนทับแก้ว ชุมชนเพชรพระราม ชุมชนทองสุข ชุมชนเมืองใหม่มาลัยทอง ชุมชนหลังสน.ทองหล่อ ชุมชนแสงตะวัน ชุมชนทรัพย์มีสุข ชุมชนมีสุข ชุมชนอ่อนนุช 86 ชุมชนนิมิตใหม่เมืองมีน เครือข่ายชุมชนพระราม 3 ชุมชนช่องลม ชุมชนโรงเคลือบ โดยทั้ง 30 ชุมชนจะดูแลทั้งระบบ Community Isolation และ Home Isolation มีแกนนำที่ผ่านการอบรมในการคัดแยกผู้ป่วย ว่าเป็นระดับกลุ่มอาการสีไหน ซึ่งรวมไปถึงคอยติดตามว่าในชุมชนพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่หรือไม่ จากนั้นจะส่งต่อข้อมูลให้กับหน่วย IHRI หรือมูลนิธิสถาบันเพื่อการวิจัยและนวัตกรรมด้าน HIV หรือทีมคอมโควิด ที่ประสานกับโรงพยาบาล ซึ่งจะมีแพทย์ พยาบาล ประเมินอาการอีกครั้ง ในระหว่างรักษาตัว ผู้ดูแลของชุมชนจะคอยรายงานข้อมูลให้โรงพยาบาล และจะมีการติดตามอาการโดยบุคลากรทางการแพทย์ ผ่านระบบวิดีโอคอลหรือ telemedicine นอกจากนี้ยังจัดส่งยาฟ้าทลายโจรหรือยาฟาวิพิลาเวียให้กับรายที่จำเป็นต้องกิน โดยสปสช.จะมีเงินสนับสนุนค่าอาหาร 3 มื้อ วันละ 1,000 บาท ค่าอุปกรณ์วัดอุณหภูมิ และวัดระดับออกซิเจน ไม่เกินรายละ 1,100 บาท จ่ายให้กับหน่วยบริการ สำหรับผู้ป่วยที่อาศัยอยู่คนเดียว หรือมีคนอาศัยร่วมไม่เกิน 1 คน และพร้อมสำหรับการแยกกักตัวที่บ้าน ตามแนวทาง Home Isolation ก็สามารถทำได้ครับ workpointTODAY ได้สรุปแนวทาง Home Isolation ไว้ให้แล้ว สามารถกดเข้าไปดูได้เลย นอกจากนี้ workpointTODAY ยังจัดทำวิดีโอคู่มือการปฏิบัติตัวในช่วงวิกฤตนี้อีกหลายคลิป ติดตามได้ทาง playlist นี้ กด subscribe กันไว้ได้เลย หรือหากอยากทราบวิธีการปฏิบัติตัวด้านไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ workpointTODAY ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง และหายป่วยไวๆนะครับ